จ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้เฮามาเบิ่งพริกที่เฮาปลูกแล้ว 10 มื้อเนาะ หลังจากที่ปลูกพริกไปแล้ว 10 มื้อเนาะ มันเป็นอะไร เฮามาเบิ่งกันเนาะจ้า นี่ก็จะประมาณนี้เนาะ 10 มื้อสำหรับหม่องนี้เนาะจ้า หม่องไอ้สวนทุเรียนนี่เนาะจ้า เฮาปลูกแล้วไป 10 มื้อแล้วก็มาเบิ่งเนาะ อันนี้ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ก็เริ่มแตกแล้วเนาะจ้า นี่ อายุ 10 วัน หลังย้ายกล้าเนาะจ้ะ นี่ก็จะเริ่มแตกแล้วเนาะ เดี๋ยว 10 มื้อแล้วเพิ่นก็น่าจะกินปุ๋ยได้แล้วเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 เนาะจ้ะ ก็จะใส่ปุ๋ยสูตรนี้สำหรับพริกปลูกใหม่ 10 มื้อเนาะจ้ะ แล้วอันนี้ยังบ่ใส่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งสวนที่ใส่แล้วเนาะ เพราะว่าสวนที่อยู่ข้างหลังเฮาเนี่ย ก็จะปลูกก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ได้ 10 กว่ามื้อ เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ ว่ามันกินปุ๋ยแล้วมันจะเป็นอะไรเนาะจ้ะ พริกฝั่งนี้เฮาจะปลูกก่อนนะจ๊ะ จะอายุห่างกันอยู่ 2-3 มื้อเนาะ เฮาใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 แล้วมันสิเป็นแนวใดเนาะ ไปเบิ่งเนาะ อันนี้เฮาใช้ระบบน้ำหยดเนาะจ้ะ มาเบิ่งฝั่งนี้เนาะ โซนทางนั้นที่เฮาปลูกก่อนเนาะจ้ะ ปู๊นโซนทางนั้น เฮาใส่ปุ๋ยก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะ เดี๋ยว นี่เนาะจ้ะ พริกที่เฮาให้ฝุ่นให้ปุ๋ยไปแล้วเนาะจ้ะ สำหรับ อันนี้คือต้นพริกที่เฮาให้ปุ๋ยไปแล้วเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะแตกแขนงแบบนี้ เฮามาเด็ดสาวนำบ่ทันเนาะ อันนี้พริกอายุ 15 วันเนาะ 15 ถึง 20 วันนี่แหละก็จำบ่ได้เนาะจ้ะ หลังจากที่เฮาย้ายกล้าปลูกเนาะ เพิ่นก็หลังจากใส่ปุ๋ยสูตรอัน 15 15 ไปแล้วเนาะ เพิ่นก็แตกกิ่งก้านแขนงหลายเนาะจ้ะ นี่ก็เริ่มแตกเนาะ เพิ่นได้กินปุ๋ยแล้วก็เฮาก็เด็ดออกเนาะ ให้เพิ่นขึ้นข้างบนเนาะจ้ะ บ่ให้มันเป็นแหนงเนาะ ถ้ามันเป็นทรงพุ่มแบบนี้เชื้อราเกิดง่ายนะจ๊ะ การเก็บเกี่ยวเพิ่นก็หมดไวเนาะจ้ะ แตกหลายอยู่แต่ก็หมดไวเนาะ เฮาก็ให้มันขึ้นข้างบนนี่ ยังบ่ถึง 20 มื้อก็เริ่มมีแล้วเนาะจ้ะ แตกหลายๆ สำหรับอันพริก อันนี้เป็นพริกขี้หนูขาวเนาะจ้ะ มันกินฝุ่นกินปุ๋ยไวๆเด้ แล้วก็จะเป็นหน่วยไวเนาะ ปีที่แล้วน่ะ 44 มื้อก็เก็บขายได้เนาะจ้ะ อันนี้เฮาได้จักมื้อแล้วนี่ ยังบ่ถึง 20 เนาะ เดี๋ยวอีก 20 มื้อเฮาก็เก็บขายเนาะ เบิ่ง เนี่ยเชื้อราเนาะ แต่ก็หายแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาปล่อยเชื้อราไตรโคเดอร์มาลงไปทุกอาทิตย์เนาะ ทุก 7 วันเฮาก็ปล่อยลงไปเนาะ แต่เบิ่ง เฮ็ดสาวนำบ่ทันเนาะจ้ะนี่ ผลึกว่าเพิ่นจักใหญ่ไวเนาะจ้ะ ก็บ่ใหญ่ไวแนวใด <laughs> บ่ได้มีเวลามาเฮ็ดมันเนาะ ตั้ง 15,000 น่ะ จะดูแลทั่วถึงบ่เนาะ คนเดียวเฮ็ดไปก่อนเนาะจ้ะ เดี๋ยว นี่ <laughs> อันนี้จักละเฮ็ดสาว ก็น่าจะบ่เฮ็ดมันเนาะ เพราะว่าต้นนี้เป็นแผลเนาะ หอยกินหรือมันหยังกินแหละ ดอนนี้หอยหลายเนาะจ้ะนี่ ก็หลังจากให้ปุ๋ยแล้วก็จะแตกขึ้นแบบนี้เนาะจ้ะ ก็เชื้อรากะ ปกยามฝนเนาะ เดือนสิงหาฝนตกตลอดเนาะ ช่วงนี้พายุเข้าเนาะ ต้นเดือนกันยาเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยว ฝั่งนี้ก็จะเฮ็ดสาวแล้วก็ถางหญ้า แต่ฝั่งนี้น่ะ ยังบ่เฮ็ดเนาะจ้ะ พู้นน่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาจะลงไปเบิ่งสวนที่ปลูกได้เดือนหนึ่งแล้วเนาะจ้ะ อยู่สวนนี้เนาะ สวน 10,000 เนาะจ้ะ